เอาละครับคุณผู้ฟัง เช้านี้หกโมงกว่าๆแล้ว สายข่าวเด้งมาที่มือถือผมดังติ้ง พอเปิดดูถึงกับต้องขยี้ตา เพราะพาดหัวข่าววันนี้มันแรงระดับสั่นสะเทือนวงการไฮโซไทยแบบสุดๆ ซวยยกบ้านครับคุณผู้ฟัง ได้ยินไม่ผิดหรอกครับคำว่าซวยยกบ้านนี่แหละเหมาะที่สุดแล้วสำหรับกรณีของไฮโซคิม พรประภา ใครที่ตามวงการรถหรู วงการซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ต้องรู้จักเขาดีในฐานะเจ้าพ่อไฮเปอร์คาร์ที่เคยมีข่าวว่าโกดังรถของเขามีรถจอดเรียงกันมูลค่ารวมๆกันเป็นร้อย เป็นพันล้าน หรือเผลอๆแตะ ห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียว แต่วันนี้ครับข่าวใหญ่ระเบิดลงตูมเดียว กลายเป็นว่าตอนนี้เขาโดนหมายจับคดีหุ้น แล้วไม่ใช่โดนคนเดียวนะครับ หายไปทั้งตระกูล แบบนี้บ้านรวยพันล้านหมื่นล้านก็ยังซวยได้เลยเหรอ เรื่องนี้มันต้องคุยกันยาวๆครับ เพราะล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับคิม หรือนายเอกภัทร พรประภา ลูกชายตระกูลดังตระกูลใหญ่ที่เราคุ้นหูกันดี ร่วมกับคุณแม่และพี่ชายของเขาในคดีมหากาพย์อย่างคดีปั่นหุ้น MORE ที่พวกเรารอคอยบทสรุปกันมาตั้งแต่ปีก่อนๆโน่น ตอนนี้ข้อเท็จจริงยืนยันชัดเจนแล้วครับว่า หนีไม่มาฟังคำพิพากษา จากบ้านหรูที่เคยคึกคัก โกดังรถที่เคยมีเสียงเครื่องยนต์คำราม ตอนนี้หายวับ เงียบกริบ อืม คุณผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ คนระดับไฮโซคิม ที่เราเคยเห็นเขาในโซเชียลมีเดีย ไลฟ์สดโชว์รถ Bugatti ลัมโบกินีเฟอร์รารี่รุ่น limited ที่มีไม่กี่คันในโลก ภาพเหล่านั้นมันคือความมั่งคั่งที่คนธรรมดาอย่างเราๆแทบจะเอื้อมไม่ถึง แต่วันนี้ภาพที่ทีมข่าวเราได้อัพรายงานมาคือความว่างเปล่าครับ เมื่อวานช่วงบ่ายๆ ทีมข่าวของเราเช็คข้อมูลด่วนจีจากแหล่งข่าวภายในศาลอาญา พบว่ามีการออกหมายจับจริงๆครับ และรายชื่อที่ปรากฏในหมายจับเนี่ย โอ้โห ตัวท็อปทั้งนั้น สาม คนหลักๆที่โดนหางเลขเต็มๆ คือ หนึ่ง นายเอกภัทรหรือไฮโซคิม สอง คุณแม่ของเขาคือนางอรพินพรประภา และ สาม พี่ชายคือนายอธิพัฒน์ทั้งหมดโดนข้อหาหนักครับ ฐานร่วมกันสร้างราคาหลักทรัพย์ หรือที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านว่า ปั่นหุ้น หุ้นมอนั่นแหละครับ เหตุเกิดช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัยการเขาสั่งฟ้องไปตั้งนานแล้ว แต่ปรากฏว่าทั้ง สาม คนนี้ไม่ยอมมาศาลตามนัด ศาลท่านก็เลยไม่รอช้าครับ ออกหมายจับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีทันที บอกเลยว่างานนี้ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่ข่าวโคมลอย หรือดราม่าใน TikTok แต่มันคือข้อเท็จจริงที่มีเอกสารราชการยืนยันจากสำนักข่าวใหญ่ทุกสำนัก
แล้วเช้านี้ทีมวิเคราะห์ข่าวของเราตื่นมาเช็คสถานการณ์กันตั้งแต่ไก่โฮช่วงหกโมงเช้า ข้อมูลที่น่าตกใจยิ่งกว่าเรื่องหมายจับคือสภาพโกดังรถของเขาครับ คุณผู้ฟังจำโกดังไฮเปอร์คาร์ย่านกรุงเทพของคิมได้ไหมครับ ที่เขาเคยพายูทูบเบอร์ดังๆไปถ่ายรายการ ที่เคยโชว์ความอลังการมูลค่าเกือบ หกพัน ล้านบาทนะ ล่าสุดมีรายงานว่าว่างเปล่า ใช่ครับ ว่างเปล่า รถลัมโบกินีรถ Bugatti ที่ว่ากันว่าคันละ ห้าร้อย ล้านบาท หายเกลี้ยง ตำรวจบุกเข้าไปตรวจค้นแล้วแต่ไม่เจอตัว ไม่เจอรถ ครอบครัวเก็บตัวเงียบกริบ ไร้การเคลื่อนไหวใดๆ โอ้ย งานนี้สื่อโซเชียลเดือดปุดๆ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ตีกันยับวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาว่าหนีไปต่างประเทศหรือยัง หรือย้ายรถไปซ่อนที่ไหน อ่า บอกเลยว่างานนี้คุณผู้ฟังต้องอึ้ง เพราะถ้าย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ดีๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปีที่แล้วเนี่ย คิมยังออกมาไลฟ์สดโชว์รถหรูเพียบ ยังดูใช้ชีวิตหรูหราอู้ฟู่ กินหรูอยู่แพงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ความจริงมันเปิดเผยออกมาแล้วว่าเบื้องหลังความหรูหรานั้น มีชนักติดหลังอันเบ้อเริ่มปักอยู่ และตอนนี้เขาเลือกที่จะหนีหมายจับจริง ๆ ครับ คุณผู้ฟังครับเรามาเจาะลึกดูไส้ในของคดีมอกันหน่อยดีกว่า ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ ข้อเท็จจริงคือกลุ่มก๊วนนี้ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันปั่นราคาหุ้นมอให้มันสูงเกินจริง สูงแบบเวอร์วังอลังการเพื่อล่อแมงเม่า ล่อนักลงทุนรายย่อยให้บินเข้ากองไฟ สุดท้ายพอกวาดกำไรไปได้ก็ทิ้งให้นักลงทุนรายย่อยขาดทุนยับเยิน บางคนหมดเนื้อหมดตัว บางคนถึงขั้นสิ้นเนื้อสิ้นประดาตัวเลยนะครับ ล่าสุดอัยการท่านยืนยันหลักฐานมัดแน่น ทั้งเส้นทางการโอนเงินที่ผิดปกติ การซื้อขายที่มันดูยังไงก็รู้ว่าเตรียมกันมา คิมกับครอบครัวถูกฟ้องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วครับ แต่ก็ยื้อเวลาไม่ยอมมาขึ้นศาล ในขณะที่ผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆ อีก ยี่สิบแปด คน โดนจับนอนคุกไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีก่อน คิดดูสิครับ ยี่สิบแปด คนนั้นนอนคุกไปแล้ว แต่ตระกูลนี้ยังลอยนวลอยู่ได้เป็นปีๆ จนกระทั่งเมื่อวานนี้แหละครับ ที่ฟางเส้นสุดท้ายมันขาดผึง ยกบ้านซวยเพราะถ่วงเวลาไม่มาศาลนี่แหละครับ สิ่งที่น่าคิดและน่าสลดใจก็คือ ตระกูลพรประภาเนี่ยรวยมหาศาลอยู่แล้วนะครับ รวยจากการเป็นผู้นำเข้ารถยนต์ฮอนด้ารวยจากธุรกิจอะไหล่ยานยนต์ ธุรกิจระดับหมื่นล้าน ย้ำนะครับว่าหมื่นล้าน แต่ดันมาตกม้าตาย ดันมาพัวพันกับการเล่นหุ้นแบบสกปรก จนตอนนี้ต้องโดนตำรวจตามล่าแบบยกครัว มันน่าตั้งคำถามนะครับคุณผู้ฟังว่าทำไมเงินทองที่มีใช้อีกสิบชาติก็ไม่หมด แต่กลับต้องมาหนือหัวสุกหัวซุนเพราะความโลภหรือเพราะความมั่นใจในอิทธิพล แต่ไม่ว่าจะเพราะอะไร ผลลัพธ์ที่ออกมาตอนนี้คือพังครับ
ในมุมมองของคนไทยอย่างเราๆ ฟังข่าวนี้แล้วต้องคิดหนักเลยนะครับ ปีนี้กฎหมายไทยดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังขึ้นมาก เข้มข้นขึ้นมาก ไม่เว้นหน้าอินหน้าพรหมไม่เว้นไฮโซนามสกุลดัง จากเจ้าพ่อรถหรูที่เคยอวดโกดังพันล้าน สู่ผู้ต้องหาหนีคดี ภาพรถ Bugatti คันละ ห้าร้อย ล้านที่เคยจอดโชว์ความมั่งคั่ง ตอนนี้คุณผู้ฟังคิดว่ามันไปอยู่ที่ไหนครับ จอดทิ้งไว้ไม่มีทาง เป็นไปได้สูงว่าตำรวจน่าจะกำลังดำเนินการยึดทรัพย์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่โกดังรถที่ว่างเปล่า การซวยทั้งบ้านแบบนี้ ใครที่คิดจะทำอะไรแผลงๆในตลาดหุ้นคงต้องคิดใหม่แล้วนะครับ ใครจะกล้าแตะหุ้นผิดๆอีก นี่มันคืออุทาหรณ์ชัดๆ ตั๋วเป้งๆสำหรับคนที่อยากรวยทางลัด ผมอยากจะฝากเตือนคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ ใครที่คิดจะลงทุนในหุ้นต้องเช็คข้อมูลดีๆนะครับ อย่าไปเชื่อพวกข่าวลือ อย่าไปเชื่อพวกไฮโซที่ออกมาอวดรวยในโซเชียล แล้วชวนลงทุน ข้อมูลจากกลตเขาเปิดเผยทุกวันครับ เข้าไปเช็คได้เลยว่าใครมีประวัติไม่ดี ใครโดนแบล็คลิสต์บ้าง กรณีของไฮโซคิมเนี่ยเป็นกรณีศึกษาชั้นดีเลยว่า แม้รวยแค่ไหน กฎหมายไทยก็จับได้หมดถ้าคุณทำผิดจริง เอ่มพูดแล้วก็ขนลุกนะครับ นึกภาพครอบครัวที่เคยมีพร้อมทุกอย่าง วันหนึ่งต้องทิ้งคฤหาสน์หรู ทิ้งรถซุปเปอร์คาร์ที่รักดังดวงใจ แล้วหนีไปหลบซ่อนตัว ไม่รู้ว่าจะต้องไปอยู่ที่ไหน จะกินจะนอนยังไง ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนจริง ๆ ครับ สรุปสั้นๆสำหรับเช้านี้เลยนะครับไฮโซคิม เอกภัทร พรประภา พร้อมด้วยคุณแม่และพี่ชาย โดนหมายจับคดีปั่นหุ้น MORE อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ เพราะหนีไม่มาฟังคำพิพากษา ผลคือซวยทุกบ้าน โกดังไฮเปอร์คาร์ว่างเปล่า รถหาย คนหาย นี่คือบทพิสูจน์ความจริงที่ว่า คนรวยก็หนีไม่พ้นกฎหมาย ถ้าทำผิด เราต้องติดตามกันต่อครับว่าตำรวจจะตามจับตัวได้เมื่อไหร่ หรือพวกเขาจะติดต่อขอมอบตัวไหม บอกเลยว่าดราม่านี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นครับ หนังม้วนนี้ยังอีกยาวไกล แล้วคุณผู้ฟังอะครับ คิดว่าคิมกับครอบครัวหนีไปไหน แล้วรถหรูพวกนั้น รถไฮเปอร์คาร์คันละ ห้าร้อย กว่าล้าน มันหายไปไหนได้จริง ๆ เหรอ หรือแค่ย้ายไปซ่อน ลองคอมเมนต์มาวิเคราะห์ หรือจะระบายความรู้สึกมาก็ได้ครับ ผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าชอบการสรุปข่าวเช้าแบบเจาะลึกถึงพริกถึงขิงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ กดไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวร้อนๆ ประเด็นเด็ด ๆ จะเอามาเสิร์ฟให้ถึงมือคุณผู้ฟังทุกวันสำหรับเช้านี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อก่อน ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม ผมจะรีบมารายงานทันที สวัสดีครับ